ถึงแล้วครับ โอ้ แม่สิงโตเนี่ยตื่นแล้วครับเนี่ย โอ้ อายสิงโตสิงโตตื่นสิงโต อาย สิงโตอาย โอ้ ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนโอ้ ตื่นยัง
ตุ๊ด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 หน่อย กล้องไม่โฟกัสเลยกล้องไม่โฟกัสสิงโตเลยโอ้ยนอนทั้งคืนเลย
เจ้าโทรมาเจ้าก็บ่กิน
เสีย ใส่ทองแล้วนะ เสียใส่ทองแล้วนะ เสียใส่ทองแล้วนะ แม่เสียใส่ทอง จับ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  นี่ครับบ้านโตจะไม่มีแหนมปัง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 ไอ้น้ำเนี่ยไอ้เหลืองปัง มันนอนก็เป็นนอนไป เฮ้ย ที่ประจำเหรอ มาดูตา มันง่วงนอนไปขึ้นบ้านโต ขึ้นบ้านยัง ไปดิขึ้นบ้านเลย เร็วเร็วเร็ว ขึ้นบ้านนะลูกไป ดีโอ้ยหน้าหมาง่วงนอน หมาง่วงนอนแล้วฮะ ฟินฟินนะฟินนะแม่แม่ค่ะฟินนะฟินไปฟินนะฟินไปฟินนะฟิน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  หยุดไม่ได้เหรอให้กา ใส่ให้กาอยู่เหรอ โตเองสิ แม่เอานอนนอนเนอะคันทุกทีเลยเหรอโอเคไปวันนี้นอนบนเตียงแม่เดี๋ยวแม่นี้แม่ให้ขึ้นเตียงด้วยเดี๋ยวป่ะเนี่ย ไป มาเลยพี่โต นี่นี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเออ มาเร็ว มาบ้านยัง มาบ้านยัง
แม่ครับ
เร็ว
แม่ครับพี่ขอเรื่องเรื่องหน่อยครับ
เออเร็วเร็ มา
แม่ครับพี่เขากินอะไรยัง
มาห่วงตัวเองก่อนเลยเร็ว
แม่ครับ ส่งพี่เขาเข้าบ้านนะครับแม่ครับ
เร็ว
แม่ครับพี่เขายังไม่เข้าบ้านครับเดี๋ยวสิงโตขอส่องก่อนแป๊บนึงครับ
เร็วๆสิ อ้าว
แม่ครับพี่เขากำลังเข้าบ้านครับ
เออเร็วๆมาสิเร็วๆนะเราน่ะ ยุ่งนั่นแหละมาเร็ว
สวัสดีครับแม่ครับแม่ครับสิงโตว่าพี่เขาเข้าบ้านนะครับ
เออรู้แล้วพี่เขาเข้าบ้านเร็วๆมา
เดี๋ยวครับแม่ครับพี่เขายังไม่ปิดประตูบ้านเลยครับ สิงโตเป็นห่วงครับโอ้ยเข้าบ้านแล้วครับพี่เขาเข้าบ้านแล้วครับคุณแม่ครับ
เออ ไปเข้าขึ้นบ้านเราอะ
แม่ครับสิงโตกินน้ำก่อนครับ คอแห้งครับ อยู่น้ำนะครับแม่ครับคอแห้ง
ไปนอนได้แล้วไป ไปนอนได้แล้วไป
เอ็ม
โอ้ยนี่มันตัวอะไรโต ตัวอะไร
แม่เขาอย่าว่าสิงโตเลยครับ
โอ้โห เออตัวอะไร
แม่เขาอย่าว่าสิงโตครับ
ไม่ขนเนี่ยมันอย่างเงี้ย
สิงโตเพิ่งนอนตื่นเลยครับแม่ครับ
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสอะพี่โต
แม่ครับกล้องไม่โฟกัส
ขอตังค์หน่อยเหรอ
แม่ซื้อกล้องใหม่
โอ้ตามันจะจีจี จีตาจีจีตาจี
แม่ครับสิงโตเพิ่งนอนตื่นเลยครับเมื่อกี้ครับ
นอนตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง
ยัน3 ทุ่มตื่นขึ้นมาเชียร์ก็จะไปนอนอีกนะครับคุณแม่ครับ
จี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 
แม่ครับแม่ดูตาสิงโตเลยครับแม่ครับ
โอ้ย ดูดูดู
แม่ครับสิงโตง่วงนอน ง่วงนอนนะครับแม่ครับ
เออ
โอ้แม่ครับสิงโตง่วงกับ ดูตาสิงโตหลับตาปิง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 
นี่คือเกาให้ค่ะ
มีตาเป็นอย่างนั้น แม่ครับสิงโต ฟิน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 ไปฟินฟินไปฟิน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 ไปฟินฟินไปฟินครับแม่แม่ฟินครับแม่แม่ฟินครับครับฟินครับแม่
แม่ฟินครับ ไปละ เออ ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านนอน อาจจะขึ้นบ้านแล้วล่ะครับ
ไป เออ แม่เอออะไร
แม่ครับ
อะไร
แม่ว่าสิงโตหล่อไหมครับ
อืม
แม่รักสิงโตไหม
ไม่รักอะ
แม่เอฟแต่
ปลาเอฟแต่ปลาครับช่วงนี้สิงโตไม่ได้กินน้ำเลย เออนะไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกินหรอกช่วงนี้ สิงโตต้องลดน้ำหนักไงเนี่ยเดี๋ยวไปทำหมันน้ำหนักมันเกินเกณฑ์ เนี่ยหัวล้านปะเรา
แม่ครับอย่าว่าสิงโตสิครับสิงโตไม่ได้หัวล้านนะ
อยู่กินน้ำปอน้ำโฟนะไอ้นกพิราบมันชอบมาเกาะเนี่ยฮะ เข้าใจไหมเพื่อนน่ะชอบมาเกาะ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเรื่องเสียใจเพื่อนบ้านละเราขึ้นบ้านได้ละไปแล้วไปขึ้นบ้านนะไปขึ้นบ้านไปนอนไป ลาพี่ๆค่ะไปนอนไป ลาพี่ๆค่ะไปนอนโอ้ยมันก็ยังอยากจะให้เกาหูให้ อ่ะดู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 อ่ะพี่ๆครับดูสิพี่ๆครับดูสิโอ้ยมันก็เป็นแบบจริงเรียกกระเลืองเรียกเอ็นอย่างเรียกกระเลืองจิ๊กจิ๊กยังจิ๊กจริงจริงจิ๊กจริงจริงจิ๊กจริงจริงไอ้ฟันเหยินว่ะ เกี่ยว
แม่อย่าว่าสิงโตสิงโตอ่อนแอ
ช่วงนี้สิงโตอ่อนแอทำไมอ่อนแอ
สิงโตนอนเป็นสิงโตไม่ได้กินนม
ไม่ได้กินนมเหรอ
แม่ครับสิงโตง่วงนอนแล้ว
ไป แม่ก็ง่วงค่ะ วันนี้ตื่นเช้า วันนี้ตื่นเช้านอนดึกเมื่อวานคืนนอนดึกตื่นเช้าด้วยมารับน้องปลาเนี่ยโอ้ยขน ไปหวีขนมันบ้านไปแม่หวีให้ ดูดิ โตครับ โตไม่ต้องไปใส่ใจเพื่อนบ้านขนาดนั้นลูก โต ไม่ต้องใส่ใจขนาดนั้นก็ได้ครับลูก มันจำเป็นต้องใส่ใจขนาดนั้นด้วยเหรอ แล้วแม่ครับโตว่า
เฮ้ยจุ๊บนี่ชี
ไปละเนี่ย
ไปแล้วแม่ ไปแล้วครับไปจริงๆแล้วนะครับพี่ๆครับฝากกดแชร์ ฝากเอ็นดูสิงโตหน่อยนะครับเนี่ยฝากเอ็นดูสิงโตหน่อย ฝากเอ็นดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สิงโต แล้วก็ แม่แล้วก็ น้องๆปลา
ฟิตฟิตฟิตกับฟิตฟิตมันกันทำคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาวันหลังเราเดี๋ยวสิงโตพารีวิวน้องปลาเนาะ โอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยววันหลังเราสิงโตเดี๋ยว ให้ครบก่อนสิงโต เรารีวิวน้องปลาเนาะ เดี๋ยวสิงโตพารีวิวน้องค่ะพี่ๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สิงโตด้วยนะคะ ไปแล้วครับ ไปแล้วสิงโตนอนไปแล้วครับสวัสดีครับ